สิพาเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้า ได้แฟงน้อยหน่วยนั่นแก่แล้ว ต้มใส่น่องไก่พี่น้องนี่ ต้มจืดยายคิดว่าอยากกินแบบ บ่เผ็ดบ่หยังนะ ยายก็เลยสิมาปอก โอ้แก่อยู่ บ่ต้องใส่หลาย ใส่ซ้ำนี่พอเป็นกระสายก็พอ ต้มจืดสดร้อนๆนี่นะต้มน่องไก่ ใส่แฟงนี่นะ โขลก กระเทียมพริกไทย รากผักชีเข้าไปรวน รวนให้หอมๆกันจั่งเอาไก่ลงไปรวน เฮ็ดแซ่บๆต้มสดน้ำร้อนๆ โอ้แก่อยู่ตัวนี่ หน่วยน้อยๆมาแก่คักแท้ โอ้เม็ดแหมเต็มเลย เม็ดเต็มเลย ตั้งบ่ใส่หลายดอก ใส่พอเป็น กระสายว่าได้ต้มจืด ต้ม จืดใส่แฟง ห่วย คือได้เนื้อน้อยแท้วะ สิบ่ไปเอาหน่วยอีก ติ ลูกหลานก็บ่ค่อยมีคนมักดอก ใส่ขันไว้ก่อน เอาไปล้างอีกทีหนึ่ง เบิ่งก่อนคันบ่พอสิไปเอา ลูกที่สอง มาใส่อีก ป๊าดเม็ดหลายแท้วะ เฮาซื้อมากิน เฮาซื้อมากินหรือว่าหมู่พวกให้มา ยายก็เอาเม็ดมันไปหว่านไว้นะ มันก็เลยเกิดเลื้อขึ้นมาเอง ก็ได้กินอยู่ ส่ำนี้ก็เอาแล้ว พอแล้ว บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายมันบ่แซ่บ ส่วนมันเน่าก็ตัดออก เรียบร้อย โขลกกระเทียมพริกไทย ผักชี รากผักชี เตรียมจะไปรวนเลยจ้า เดี๋ยวเตรียมนี้ไปล้างก่อน ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายสิไปรวนไก่ก่อนจ้า